นี่ครับต้นตาลที่ปลูกไว้ มี1ต้น 2ต้น 3ต้น แถบทางนี้ครับ แถบทางนี้เลยก็จะ เป็น ที่ปลูกใหม่ยังไม่ขึ้นหน่อครับ นี่ต้นใหญ่นะครับ แซมด้วยมะพร้าวน้ำหอมครับ นี่ฮะ กำลังงามครับ ถ้าปลูกแต่ก่อนก็จะต้นใหญ่ขึ้นแล้วครับต้นตาล นะฮะ ฝั่งนี้ก็มี ครับ 10 ปีน่าจะได้กินลูกครับ นะฮะ ก็มีคนมาถาม เหมาอยู่เหมือนกันนะครับต้นละ1,000 1,500 2,000แล้วแต่ความดก อ๋อ นะ อันนี้ดงกล้วย